ต้อนรับคุณแพทนะคะ กูรูเรื่องของวงการหุ้นสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อ่าในวันนี้นะคะ หัวข้อของเราหลายๆคนอาจจะแบบเอ๊ะเอ๊ะยังไงนะคะ คุณแพทมีเจ็ดข้อควรรู้ค่ะ บอกว่าทำไม หุ้นไม่เคยหยุดขึ้นแค่มันแพง แล้วก็ไม่เคยหยุดลงแค่มันถูก รบกวนอธิบายนิดนึงค่ะ
ครับ ก็หลายคนเป็นอย่างนี้ว่าในตลาดหุ้นเนี่ยพอเข้ามาแล้วเนี่ยบางคนพอซื้อหุ้นไปแล้วพอหุ้นมันขึ้นใช่ไหมคุณปูเป้มันแพงแล้วนะ
ค่ะ
ก็ ขายดีกว่าพอขายเสร็จเนี่ยหุ้นมันอาจจะขึ้นต่อไปอีกแบบห้าเท่าสิบเท่าเลยนะ
อืม
อ่าจากจุดที่ขาย
ค่ะ
นะครับคือหลายคนก็งงว่าเอ้าทำไมแพงฉันขายไปแล้วมันขึ้นนะ นะครับ อันนี้คือเคสหนึ่งและอีกเคสหนึ่งที่คนเจอเยอะมากเลยคุณปูเป้ก็คือว่า เขามาซื้อหุ้น แล้วเขาก็เฮ้ยหุ้นตัวเนี้ยพอเขาดูงบการเงินเขาอ่านงบการเงินเป็นเนี่ยถูกไหมครับสมมติว่าอ่านงบการเงินเป็นพื้นฐานแล้วเฮ้ยหุ้นถูกจัง
ค่ะ อืม
อ่า พี อี ก็ต่ำ พี อี ก็คือจำนวนปีในการคืนทุนสมมติว่าอ่าหุ้นแบบ พี อี ไม่ถึงสิบอ่ะซื้อหุ้นตัวนี้
ค่ะ
สิบปีก็ไม่ถึงสิบปีก็คืนทุนแล้วนะครับปันผลนี่แบบโอ้โห หกเปอร์เซ็นต์
อืม
ปันผลแบบสูงนะถ้าหมูเป้ได้ปันผลปี
ค่ะ
หกเปอร์เซ็นต์ นี่สบายเลยนะถูกไหมครับ
ใช่
คือเรามองว่าหุ้นแบบถูกก็คือได้คือฝากธนาคารได้ปี ศูนย์จุดสองห้า อันเนี้ยได้ปี หกเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างแล้วบอกโหหุ้นถูกแล้ว
ค่ะ
แต่ยิ่งซื้อยิ่งลง
อืม
นะครับก็รวบรวมมาให้ว่าทำไมไงครับหมูเป้นะอ่ะโอเคเรามาข้อที่หนึ่งเลยนะครับ
ค่ะ
คือข้อที่หนึ่งเนี่ยที่รวบรวมให้คือว่าทำไมหุ้นไม่เคยหยุดขึ้นแค่มันแพงคือเป็นอย่างนี้พอหุ้นเนี่ย พอมันมันวิ่งเข้าไปไปปลายรอบคุณหมูเป้
ค่ะ
นะครับคราวเนี้ย มันไม่ได้มีเหตุผลอยู่แค่การ ซื้อตามพื้นฐานละนะครับพอไปปลายรอบเนี่ยบางทีคนที่พูดง่ายๆคนที่เป็นมือใหม่เนี่ย
ค่ะ
ชอบกระโจนเข้ามาในหุ้นตัวนั้นๆ
อืม
ครับ หุ้นช่วงช่วงต้นรอบเนี่ยราคามันยังถูกๆอยู่เนี่ยคนก็ยังไม่ตื่นเต้นยังไม่มีข่าวอะไร
ค่ะ
พอมันขึ้นมาเยอะคุณเป้สมมติมันขึ้นมาจากบาทหนึ่งวันนี้ขึ้นมาสิบบาทอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับคราวนี้พอสิบบาทปั๊บคนก็โอ้โห
อืม
โหคนเนี่ยมันขึ้นมาเป็นสิบเท่าเลยนะเนี่ยคนจะชอบมาเป็นอย่างนี้ไงชอบมาตื่นเต้นตอนที่แบบ
มันแพงแล้ว
แล้ว
ค่ะ
อ่าแล้วพอมันขึ้นแล้วมันจะมีคนเชียร์เยอะโดยเฉพาะใครรู้ไหมคุณปูเป้ไอคนที่มันซื้อก่อนหน้าเราไง
อ๋อ
อ่าเอาเธอยังไม่มีอีกเหรอแหมเราก็แบบโหสวย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ใจสั่นใจสั่น
ค่ะ
เราก็ต้องไปซื้อตามเนี่ยคือทำมันทำให้เวลาช่วงไปปลายรอบเนี่ยมันทำให้มีมีคนเข้ามาเยอะมากโดยเฉพาะคนที่ไม่ไม่ได้มีแบบไม่ได้มีประสบการณ์ในในในตัวนั้นๆเลยนะครับอันนี้ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองข้อที่สองนะครับทำไมหุ้นไม่เคยหยุดลงเพราะว่ามันถูกนะครับคืออย่างนี้หลายๆคนเนี่ยเจอประสบการณ์หาหุ้นเนี่ยซื้อแล้วเนี่ยอ่านแล้วแบบหืมดูงบการเงินแล้วก็ดีเรียนมานะครับแต่ว่ายิ่งยิ่งซื้อแล้วเนี่ยมันยิ่งลงไปต่ำกว่าเดิมอีกนะครับเพราะอะไรเพราะอะไรนะครับคืออย่างนี้ ถ้าเราไปดูเนี่ยเหมือนกันนะครับคนที่เข้ามาแล้วไม่ได้มีประสบการณ์ด้านตลาดหุ้นเนี่ยก็จะอาศัยก็ตามความรู้ที่เขาเรียนมานะนะครับประเด็นคือว่าเฮ้ยมันเทียบเขาอาจจะเทียบกับเอ้ยวันนี้เนี่ยปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ เงินฝากธนาคาร ศูนย์จุดสองห้า ก็ถูกนี่นะครับแต่ประเด็นก็คือว่าเวลามันถูกเนี่ย ที่มันถูกลงมาได้แปลว่าคนเนี่ยขายเทขายกันมาตลอดทางบูเป้นึกภาพออกมาว่าสมมติว่าหุ้นจากสิบบาทเนี่ย
ค่ะ
หุ้นตัวนี้สิบบาทเนี่ยวันเนี้ย มันอยู่สามบาทแปลว่าอะไร แปลว่าคนขายมาตลอดทางเลยนะคนขายมากคนซื้อหุ้นถึงลง
ค่ะ
นะครับดังนั้น สิบบาทคนก็ขายแห่ขายกันเก้าบาทก็ขายแปดบาทก็ขายเจ็ดบาทก็ขายคือขายจนแบบ คือพูดง่ายว่าพอเรามารับเนี่ยตอนตอนถูกเนี่ย เรา คือไอ้อารมณ์ขายมันยังมันยังมีอยู่นะครับแล้วเวลาตอนหุ้นถูกเนี่ยข้อข้อข้ออย่างหนึ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือว่าถึงแม้หุ้นถูกมีคนอยากซื้อนะคุณเป้ แต่เขาก็ยังไม่ซื้อเขาเอาเงินรอรออยู่ คือเขาจะรอรออะไรรอให้มันถูกที่สุดดังนั้นประเด็นก็คือว่าเวลาหุ้นขาลงเนี่ยมันจะลงไปเรื่อยๆแล้วมันส่วนใหญ่มันจะลงต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริง ค่อนข้างเยอะ นะครับถามว่ามีวิธีแก้ไหมจริงๆมันก็มีวิธีแก้โดยการดูกราฟเนาะนะครับแต่เนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่ได้ดูกราฟเป็นนะครับก็เลยดูตามพื้นฐานแล้วเห็นว่าโอ้ตอนนี้ถูกแล้วพอซื้อซื้อแล้วมันก็ลงต่อบางทีลงต่อไปอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็ได้
อืม
ครับ
ค่ะ มาข้อต่อไป
ข้อที่ ที่สาม
ค่ะ
ครับ ความถูกแพงเนี่ยมันเป็นแค่ความรู้สึกนะครับคืออย่างนี้ เอ้หลายคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่บอกว่าวันนี้ถูกวันนี้แพงเนี่ยใช้ความรู้สึกตัวเองถูกไหม นะครับบางทีไปซื้อหุ้นตัวหนึ่งมาโอ้โหซื้อมาหนึ่งบาทวันนี้สามบาทโอ้โหเรารู้สึกว่าไงคุณแม่รู้สึกแพงนะ
ค่ะ
นะครับซื้อแพงเพราะอะไรโอ้โหมันสามเท่าแล้วว่านะครับแต่พอไปดูจริงๆแล้วแบบว่าเฮ้ยมันไปได้อีกบริษัทยังเติบโตได้ต่อนะครับนั้นจริงๆมันเลยมีเครื่องมือทางเทคนิคที่ที่ช่วยในการดูเนาะดูกราฟเนี่ยแหละมันจะมีการบอก oversold overbought อย่างเงี้ย oversold overbought คืออะไรคือมันไม่สนที่ราคาแต่มันสนว่าตอนนี้จุดนี้ในการเฉลี่ยในการซื้อขายตอนนี้ซื้อมากไปยัง ขายมากไปยังนะฮะอันนี้ก็จะมาช่วยมาช่วยคร่าวๆในการดูได้
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
อ่ะเอาข้อ
เอา เอาอีกสี่ ข้อที่สี่แถมอีกนิดนึงค่ะ
ครับ เมื่อมวลชนวิ่งเข้าซื้อสินทรัพย์ใดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ขาขึ้นครั้งใหญ่อันนั้น
อืม
จบลงแล้วโหนี่สำคัญมากเลย
ยังไงอะคุณแพท ก็ ก็คนซื้อเยอะคือเหมือนกับมัน มันอิ่มตัวอย่างนี้เหรอคะ
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ใช่ใช่ใช่ก็คือว่าอย่างนี้คือคุณเป้สังเกตไหมว่าเวลาเขามาแบบ
อืม
เนี่ยซื้อทองเลยตอนนี้ทองหยุดขึ้นแล้วอะ
ค่ะ
อ่า คือ โอ้หุ้นอเมริกาดีจากตอนนี้หุ้นอเมริกาหยุดขึ้นแล้วอะ
คือไปเอาตอนปลายๆซะแล้ว
ใช่แล้วสังเกตไหมว่าอย่างเนี้ยถ้าผ่านไปรอบข้างจะมีคนเยอะมากที่มาซื้อตอนปลายรอบ เออ ดังนั้นเวลาเราเห็นไอ้การแบบเขาเรียกอะไรนะตื่นทองตื่นทองถ้าคนตื่นทองเมื่อไหร่นะแปลว่าไอ้การขึ้น ของสิ่งนั้นๆเนี่ยมันจะจบลงบิตคอยน์ก็เหมือนกันนะคุณเป้
ค่ะ
ก็จะไปซื้อตอนที่มันแบบว่าโอ้ยเนี่ยพอมันขึ้นไปสองหมื่นคนบอกโอ้โหมันจะไปแสนหนึ่งแบบ จะบ้าเหรอ
อืม
นะครับตรงนั้นเนี่ยก็คือนั่นคือจุดสิ้นสุดนะครับดังนั้นเราเราสังเกตว่าอะไรที่คนตื่นเต้นเนี่ย
ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยจริงๆอ่ะเรา เราจะไปยุ่งอันตรายแล้ว
อืม
ครับ
ค่ะ นะคะ เดี๋ยวกลับมาคุยกันใน สาม ข้อที่เหลือกันนะคะ เมาส์มอยกันต่อนะคะ คุณแพทขาเรายังมีอีก สาม ข้อที่เหลือที่จะมาคุยกันว่าอ่ะเวลาที่เราซื้อหุ้นตอนมันมันแพงเนี่ย เราคิดว่ามันสุดแล้ว แต่มันยังแพงได้อีก หรือว่าเราเข้าไป ตอนที่แบบโอ้โหอยากจะขายแต่มันถูก แล้วขายแล้วก็ยังถูกถูกอีก มันก็มีกลไกของมันนะเนาะมาถึงข้อที่ ห้า กันนะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังไม่ทันเข้าไปดูได้เลยใน อ่า Facebook Page ได้มีการแชร์เรื่องราวนี้นะคะ จากเพจของคุณแพทด้วยค่ะ
ก็คุยไปสี่ข้อหลายคนฟังแล้วโอ้โหมีแต่แบบอย่างนี้จะไปเล่นทำไมแล้วเนี่ย
เนาะ
เลยถูกไหม
ค่ะ
นะครับอ่าเรามาคุยถึงข้อห้าบ้างข้อห้าเนี่ยคุยถึงโอกาสดีกว่านะครับไอ้เมื่อกี้พลาดไปแล้วสี่ข้อนะอันที่ห้าเนี่ยโอกาสครั้งใหญ่อ่ะ มันอยู่ที่ไหนนะครับอย่างนี้ในตลาดหุ้นถ้าคุณไปดูเนี่ยโอกาสครั้งใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ในจุดที่มันดูเสี่ยงและดูไม่แน่นอนคุณเป้ นะครับดังนั้นให้เราคิดเสมอเลยก่อนที่เราจะซื้อเนี่ย
ค่ะ
ภาวะตอนที่ตอนนี้ตอนนี้ที่เราจะซื้อหุ้นเนี่ยมันอยู่ในภาวะที่มันดูเสี่ยงหรือเปล่า ดูแบบ ไม่แน่นอนหรือเปล่าหมายความว่าไงหมายความว่าคุณลองถามตัวเองว่าวันนี้ถ้าคุณอยากซื้อเนี่ยแปลว่าตลาดตอนนี้อยู่ในภาวะที่แบบ โหแบบดูไม่แน่นอนเปล่า คือดูแล้วเรากลัวเปล่านะครับถ้าเกิดใช่นะ ให้รีบซื้อเลยคุณเป้ เพราะอะไรเพราะว่าไอ้ในภาวะที่มันไม่แน่นอนดูแบบ ไม่มีทิศทางหรือว่าดูแบบดูเสี่ยงอ่ะนึกแบบโหวันนี้ดูเสี่ยงจังส่วนใหญ่หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นการขึ้นครั้งใหญ่ครับ อันนี้จากสถิตินะถ้าเราเห็นเนี่ยผมยกตัวอย่างเช่นต้นปีอย่างเงี้ยตอนโควิดเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าที่โควิดเกิดใหม่ๆตอนช่วงประมาณมีนาเนี่ยโอ้โหตลาดหุ้นนี่ลงแบบเละเลย
อืม
มีความไม่แน่นอนสูงยังไม่รู้ว่ามีอะไรจะเกิดขึ้นนะครับคือจุดนั้นใครซื้อเนี่ยก็กำไรกันกันเยอะนะครับนั่นแปลว่าเนี่ยถ้าเราจะซื้อเนี่ยต้องซื้อช่วงนั้นนะครับแต่ถามว่าแล้วคนส่วนใหญ่ซื้อตรงไหนอ่ะคุณแพท คุณเป้สังเกตไหมว่าคนส่วนใหญ่ซื้อตรงไหนตรงที่ฉันแบบ อย่างเมื่อกี้ที่คุยกันไป ข้อสี่เนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะซื้อตรงนั้นนะครับซื้อตอนที่แบบว่าโอ้โหแบบทุกอย่างดีจังเลยมันจะไปอีกอ่ามหาศาลเลยบิตคอยจะวิ่งอีกเยอะเลยทองคำจะวิ่งไปไม่มีวันลงเลยอะไรอย่างเงี้ยคือคนส่วนใหญ่ซื้อตอนสบายใจนะครับนั้นถ้าเกิดเราซื้อตอนที่เราไม่ค่อยสบายใจดูแล้วกังวลอะไรเงี้ยแนวโน้มที่เราจะกำไรในการซื้อหุ้นครั้งนั้นเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะครับและอย่างนี้สิ่งความแตกต่างเนี่ยคนถามว่าอ้าวแล้วหุ้นกับการหุ้นกับการพนันเนี่ยมันก็เหมือนกันดิคุณแมทบอกไม่ใช่ หุ้นเนี่ยมันเป็น calculate risk ก็คือเราสามารถคุมความเสี่ยงในการซื้อหุ้นได้นะครับ
อืม
แต่การพนันเป็น non calculate ก็คือว่าการพนันคุมไม่ได้คุณเป้นะครับ
ค่ะ
หุ้นคุมคุมได้ยังไงหุ้นหุ้นคือคุณสามารถ stop loss ได้นะครับแล้วคุณสามารถแบ่งความเสี่ยงคุณสามารถลงคือพูดง่ายๆว่าโอกาส chance ในการที่เราจะชนะตลาดเนี่ยนะครับในตลาดหุ้นถ้าคุณถ้าคุณคำนวณความเสี่ยงเนี่ยจริงๆแล้วโอกาสชนะค่อนข้างสูงนะเหมือนเราเคยคุยกันแล้วเนาะว่าถ้าเกิดคุณลงหุ้นสมมติว่าคุณลงหุ้นระยะยาวแนวแนวแบบว่าแนวออมในหุ้นเนี่ยที่ผมเคยคุยเนาะนะครับก็คือซื้อหุ้นแล้วไม่ขายเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณทำแบบเนี้ยยังไงก็ชนะนะก็คือเลือกหุ้นสิบตัวแล้วไม่ขายเลยนะครับ
ค่ะ
ซื้อเนี่ยก่อนก่อนจะซื้อต้องต้องศึกษานิดนึงนะเช่นซื้อในภาวะที่หุ้นราคาโอเคราคาลงมาแล้วอะไรเงี้ยคือต้องต้องดูนิดนึงอ่ะอยู่ในรอบที่ใช่อะไรเงี้ยถ้าซื้อปั๊บแล้วไม่ต้องขายเลยเนี่ยโอกาสชนะสูงมากเพราะอะไรเพราะแพ้แพ้ส่วนเดียวแต่แต่เวลาขึ้นขึ้นกี่ส่วนก็ได้ถูกไหมขึ้นกี่เด้งก็ได้
ค่ะ
แพ้แพ้เด้งเดียวแล้วเราเลือกถึงตัวเนี่ย
อืม ค่ะ
ยังไงไอ้ตัวชนะตัวสองตัวมันชนะมันมันช่วยทั้งพอร์ตอยู่แล้วและตัวอีกสามสี่ตัวนี่มันทำให้พอร์ตเราเติบโตอย่างเงี้ยหรือเราอาจจะแพ้ไปแค่สองตัวก็ได้
ค่ะ อืม นะคะ แล้วอย่างใน ในช่วงโควิด อย่างเงี้ย คุณแพท คือบางท่านที่เขา เขาอยากจะแบบซื้อถือยาวๆ อย่างเงี้ย พอมาดูในปีนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นปีที่หดหู่เหลือเกินสำหรับพอร์ตหลายๆท่านนะคะ มีอะไรอยากจะแนะนำบ้าง
ผมว่าอย่าไปกลัวนะครับฟังดูแล้วเหมือนพวกท้าทายเนาะ
ค่ะ
ผมเองก็ใช้ปีนี้เป็นปีที่ผมซื้อเยอะที่สุดในรอบห้าปีที่ผ่านมานะคุณเป้
ค่ะ
ก็คือผมใช้วิธีการนี้แหละผมเข้าไปดูว่าตัวไหนเนี่ยลงมาที่หลักการผมไม่ไม่เอาหนังสรุปมาให้ก็ได้เนาะว่าหลักการเป็นไงเอาคร่าวๆแล้วกัน
อืม ค่ะ
ผมจะเลือกหุ้นที่ลงมาอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะ
อืม
แปลว่าอะไรแปลว่าต้องมีบาดแผลข้างบนเยอะมากเลย
ค่ะ
นะครับพอลงมาแล้วผมดูว่าด้วยบริษัทเนี่ยดูจากงบการเงินด้วยแล้วก็ดูด้วยการบริหารต่างๆว่าเจ้าของโอเคไหมอะไรพวกนี้ก็ต้องแกะแกะดูเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับพอดูเสร็จผมว่าถ้าถ้ามันโอเคเนี่ยมันน่าจะผ่านวิกฤตได้เนี่ยผมซื้อเลยนะ
อืม
อ่าแล้วก็ถือไปเลย
ค่ะ
นะครับวันนี้ก็ยังถืออยู่นะหลายโอ้คุณแพทไปยังเนี่ยกำไรแบบหลายตัวกำไรเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะก็ก็ยังถืออยู่
อืมอืม ค่ะ
นะครับบางตัวตอนนี้ก็กำไรย่อลงไปนะหลายคนบอกนะคุณแพทนี่ไงพลาดแล้ว
ค่ะ อืม
ตอนนี้มันย่อแล้ว
ค่ะ
อ๋อไม่ไม่ผมเอามากกว่านี้
อืม นะคะ
คืออย่างเงี้ยพอพอเราพอเราเข้าใจเนี่ยเราจะไม่รู้สึกว่าตรงเนี้ยเป็นเป็นความแบบโอ้โหน่ากลัวอะไรเงี้ยผมมองผมมองว่ามันไม่ใช่
ค่ะ
นะครับก็ก็ต้องใช้วิธีการแบบนี้บุเป้
ค่ะ
ครับ
ก็ครบเรียบร้อย เจ็ด ข้อนะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังแล้วมีคำถามข้อสงสัยนะคะ หรือว่าคุณก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ของคุณในสนามหุ้นเนี่ยนะคะ สามารถโทรมาพูดคุย หรือว่าสอบถามกับคุณแพทย์ได้ สายที่โทรเข้ามาได้พูดคุยกับเราออกอากาศในวันนี้จะได้รับ gift set จาก ยู เอฟ ซี Refresh น้ำมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โทรมาได้เลยที่เบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง แปด สี่ สาม ค่ะ
We love to share.
มารับสายคุณกระเตนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณกระเตนมีอะไรอยากจะถามคุณแพทคะ
ค่ะ ก็ตอนนี้เนี่ยจริงๆฉันลง แอล ที เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ มาสักระยะหนึ่งอะนะคะ ที่ผ่านมาก็ได้ผลตอบแทนก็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 ดีอยู่นะคะ แต่ทีนี้พอช่วงที่เปลี่ยนเป็นว่าต้องถือยาวขึ้นเป็นเอ่อสิบปีอะ
ค่ะ
รู้สึกว่าตรงช่วงระหว่างตั้งแต่เริ่มสองสามปีที่แล้วที่เป็นเจ็ดปีแล้วก็สิบปีเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันทำให้รายได้จากจากไอ้ตรงหุ้นเนี่ยมันน้อยลงไปมัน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 ขาดตอน มันควรจะเอาอะไรมาเสริมดีคะในส่วนของหุ้นตัวอื่นๆนะคะ นอกจาก อาร์ เอ็ม เอฟ กับเอ่อ แอล ที เอฟ แล้วค่ะ
ค่ะ คุณแพทเชิญค่ะ
ครับ ก็ถ้าลง อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ อยู่แล้วเนี่ยผมว่าก็ส่วนใหญ่มันก็เป็นหุ้นหุ้นใหญ่นะครับแต่ว่าถ้าเราต้องการรายได้เพิ่มเติมตอนนี้เราอาจจะหาหุ้นจริงๆหุ้นรายตัวเข้ามาเสริมก็ได้นะครับคือเวลาซื้อหุ้นรายตัวเนี่ยถ้าเกิดเป็นเราถ้าเราคุ้นเคยกับการซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ เนี่ยจริงๆแล้วมันคือการมันขึ้นเราคือนักทุนระยะยาวนะเพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้เราลงทุนผ่าน Fund Manager นะครับก็คือพูดง่ายว่ามีผู้จัดการกองทุนเนี่ยเขาเงินไปลงให้เรานะครับ
ใช่ใช่ ค่ะค่ะ
แต่วันนี้ถ้าเกิดเราอยากได้ผลตอบแทนเนี่ยเรามองตลาดแบบนี้เนี่ยผมว่าจริงๆแล้วพวกที่ให้เงินปันผลค่อนข้างดีในช่วงนี้คือหุ้นตัวใหญ่ๆนะครับก็คือถามว่าถ้าจะซื้อเพิ่มเติมเนี่ยผมก็มองว่าคือเราอาจจะกระจายไปในหุ้นตัวใหญ่ที่ที่ตัวใหญ่เลยอะนะครับเช่นอะไรเช่นอาจจะเป็นพวกกลุ่มธนาคารอย่างเงี้ยนะครับซึ่งคนบอกว่าโอ้โหดูเสี่ยงจังผมบอกว่าระยะยาวโอเคหรือว่าอสังหาอย่างเงี้ยนะครับเป็นตัวใหญ่เหมือนแบบ
อืม ค่ะ อืม
Land and House หรือว่าอะไรที่แบบว่าเอ่อหรือกลุ่มปตท.เองหรือว่ากลุ่มแบบเอาแบบใหญ่ๆในบ้านเราเนี่ยพวกนี้จริงๆแล้วเงินปันผลค่อนข้างสูงแต่เวลาซื้อเนี่ยให้ซื้อกระจายนะครับคือสมมติจะซื้อหุ้นเนี่ย
อ๋อค่ะ
ให้ตั้งตั้งใจทำการบ้านก่อนว่าจะเอาหุ้นเพิ่มสักสิบตัวอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ค่อยๆทยอยซื้อไปนะครับไม่ไม่ต้องซื้อก้อนเดียวนะนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อค่ะ นั่นหมายถึงว่าต้องเปิดพอร์ตเองใช่ไหม
ใช่ต้องเปิดพอร์ตพอร์ตพอร์ตหุ้นนะครับก็คือ
อืม
เราก็ต้องไปที่โบรกเกอร์นะครับจริงๆธนาคารก็ได้นะครับจริงทุกธนาคารก็เปิดได้อย่างเช่นธนาคารกรุงเทพเนี่ยก็จะมีหลักทรัพย์บัวหลวงอย่างเงี้ยคุณสามารถเปิดที่ธนาคารกรุงเทพก็ได้นะครับ
ค่ะ ที่ธนาคารก็ได้ใช่ไหมคะ อ่าฮะ อ่าดีที่ฉันถือบัวหลวงอยู่ ค่ะ อ๋อก็หมายถึงว่าไปหาทางเจ้าหน้าที่ให้แนะนำว่าตัวไหนอะไรยังไงปรึกษาแบบนี้ใช่ไหมคะ
ก็เวลาเปิดบัญชีเนี่ยสมมติจะเปิดแล้วเปิดกับยกตัวอย่างหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยนะครับคุณก็สามารถเปิดที่ธนาคารกรุงเทพนะครับเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะแอสไซน์ให้เจ้าหน้าที่ทางการตลาดอย่างเงี้ยนะครับพวกเนี้ยเราก็จะอาจจะบอกว่า
ค่ะ
เนี่ยพี่อยากได้หุ้นที่มีเงินปันผล นะครับอ่าหุ้นตัวใหญ่ที่มีเงินปันผล
อ่า โอเค
ก็ไปช่วยคัดมาให้หน่อยนะครับ
อ่า
และจังหวะซื้อเนี่ยเราไม่ต้องรีบนะครับเราก็ค่อยๆทยอยซื้อไปเรื่อยๆเหมือนแบบ
โอเค ค่ะ
เหมือนค่อยๆซื้อครับค่อยๆซื้อค่อยๆซื้อที่ถ้าถ้าดีเนี่ย
ค่ะ
<coughs> ก็คือจะมาซื้อช่วงแบบ ที่ปีหนึ่งมันจะมีตลาด หุ้นมันจะมีการปรับฐานนะครับคือคือหุ้นลงแรงเนี่ยปีหนึ่งสักสองสามครั้งก็ตั้งใจว่าเราอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ตั้งใจว่าทุกครั้งที่ลงแรงให้โทรมาหาพี่อย่างเงี้ย
อ่า
แล้วเราก็เอา list ของเราเนี่ยที่ที่เราจะซื้อเนี่ยเราก็ทยอยซื้อไปเรื่อยๆ
อ๋อ
นะครับตรงนี้ก็ได้จะได้ผลตอบแทนค่อนข้างดี นะครับ
ค่ะ ตอนนี้นี่มัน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 เป็นช่วงที่ควรจะไปหรือยังคะมันมันแรงพอหรือยังคะจะได้ไปติดต่อ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ควรจะเริ่มทำแบบนี้ครับ
ควรแล้วใช่ไหมคะ โอเคโอเค
คือถ้าถามว่า ปกติตลาดมันจะแพงกว่านี้นะครับตอนนี้เฉลี่ยเนี่ยเงินปันผลถ้าตัวใหญ่พวกนี้ผมว่าน่าจะได้ถึงเกือบ
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ
อ่า
แล้ว
โอเค
ก็ คือถามว่าถูกไหมโดยค่าเฉลี่ยตอนนี้คือตลาดไม่ได้แพงค่อนข้างถูกค่อนข้างเป็นทางถูกด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะโอเคโอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณที่โทรมานะคะ แล้ววันนี้เป็นสายหน้าไมค์ได้รับนะคะ เป็นเซตของขวัญจาก ยู เอฟ ซี Refresh น้ำมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย
Congratulations!
นะคะ เดี๋ยวเอาไปดื่มให้ชื่นใจเลย อ่า ถือสายคุยกับเจ้าหน้าที่ของเราในการรับของรางวัลนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ และสำหรับช่วงนี้นะคะ ขอขอบคุณด้วยค่ะ ยู เอฟ ซี Refresh น้ำมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบรนด์แรกของน้ำมะพร้าวไทยที่ได้รับรางวัลการันตีความอร่อย Superior Taste Award ติดต่อกัน สาม ครั้ง จากสถาบันด้านรสชาติชั้นนำระดับโลก ขนาดใหม่กล่องเล็ก สองร้อย มิลลิลิตร อร่อยพกพาสะดวก มีจำหน่ายแล้วที่ ไลน์ at ยู เอฟ ซี Online Lazada และ Shopee ค่ะ
We love to share.